หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลยพลตำรวจโทกิตถาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพร้อมพลตำรวจตรีทวชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่สั่งเข้มเน้นย้ำบังคับใช้กฎหมาย ในทุกมิติห้ามเผาใครฝ่าฝืนจับปรับจริง สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
ตัวอย่าง นะครับ ทางปกครองก็ส่งรายชื่อนะครับผู้ที่เคยมีประวัติในการเข้าเข้าเข้าป่านะครับก็คือเข้าป่าเพื่อที่ไปเผาแล้วก็ไปตัดไม้นะครับ ทางตำรวจเนี่ยทยอยเรียกมาใกล้ครบแล้วนะครับมาตักเตือนก่อนแล้วก็ในส่วนของ ทางออกหลวงเนี่ยตอนนี้ก็ไป กำลังสืบสวนหาตัว ว่าเป็นเป็นเป็นบุคคลหรือหรือใครนะครับถ้าเป็นบุคคลก็จะพิสูจน์ทราบตัวนะครับก็จะดำเนินคดี เข้าป่าเพื่อเผาแล้วก็ขอหาของป่านะครับก็จะต้องดำเนินคดีเช่นเดียวกันตัวการเผา นอกป่านะครับก็จะเน้นเรื่องการความเดือดร้อนรำคาญเรื่องเผาไหม้แล้วก็เกิดความประมาท กับบุคคลอื่นนะครับก็จะในส่วนตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ในการบังคับใช้กฎหมายในทุกระบบนะครับทั้ง ในป่าและก็นอกป่าครับสมควรปีนี้ที่กว่าปีที่แล้วเนี่ยถือว่าน้อยกว่าน้อยกว่าประมาณครึ่งหนึ่งก็เนื่องจากทางจังหวัดทางท่านแม่ทัพนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่ได้มีการ พูดคุยไปหาความ สร้างความเข้าใจให้กับ ชาวบ้าน ที่ออกเข้าไปหาของป่าไปตัดไม้นะครับแล้วก็ที่เผาไหม้อยู่นอกป่าน้อยกว่าปีที่แล้วเกินกว่าครึ่งหนึ่ง